สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมวัดพระธาตุมรุกขนครจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นวัด ประจำ วันเกิดของคนพุธกลางคืนนั่นเองนะคะ เป็นวัดพระธาตุคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ แนะนำให้มา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้รอบด้านข้างของวัดค่ะ อันนี้ในเจดีย์นะคะ ในพระธาตุนะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้คือลานจอดรถนะคะ แล้วก็ มีธูปเทียนบูชาทางด้านซ้ายมือเมื่อกี้นะคะ นี่เป็นด้านเจดีย์แล้วนะคะ บริเวณรอบเจดีย์ด้านใน วันนี้ท้องฟ้าสว่างใสสวยมากค่ะ ไม่มีเมฆบังใดๆเลย ท้องฟ้าฟ้าสวยเลย บริเวณรอบๆนะคะ จะมี พญานาค อยู่รายล้อมไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ เมื่อเข้าไปแล้วค่ะ ด้านในประดับ ด้วยทองสีทองอร่ามสวยมากมากๆเลยค่ะ ประติมากรรมทุกอย่าง สวยไปหมดเลยค่ะ สวยจนแบบ ทองอร่ามตามากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ด้านในจะมีรอบด้านนอกที่สามารถเดินได้ด้วยนะคะ อันนี้มีคนไหว้พระอยู่นะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยบรรยากาศ ด้านในนะคะ ข้างล่างของพระธาตุนะคะ เจดีย์พระธาตุนะคะ ว่ารอบๆเลย อันนี้น้องเขา บูรณะอยู่นะคะ มีการติดกระจกติด เปลวต่างๆนะคะ เป็น เหมือนเป็นกระจกสีอะค่ะ เขาจะติดตาม รูปปั้นนะคะ อันนี้พระพุทธรูปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แตกต่างกันเลย แต่ว่าทุกๆองค์คือ ทองเหลืองอร่ามมากๆเลยค่ะ สีสวยมาก มาชมไปกันไปพร้อมกันเรื่อยๆด้วยกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยงามไหม วัดพระธาตุนี้นะคะ จะเป็นวัดประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ